พลพรรคนักปรุง HOMECOOK Chapter sixteen.
พลเชื่อว่าคนในวัยพลหลายๆคนนะครับต้องรู้จักไก่อบภูเขาไฟอย่างแน่นอนนะครับเป็นเมนูที่เด็กๆชอบมากวันนี้เราจะมาทำโชว์ให้เด็กรุ่นใหม่ได้ดูกันครับปรับ adapt นิดนึงให้ง่ายนะครับเราจะไม่ใช้ไก่ทั้งตัวเราจะใช้เป็นน่องไก่กับน่องไก่ภูเขาไฟครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มหมักไก่กันแบบง่ายๆใช้เวลาไม่นานนะครับน้ำมันมะกอกนะครับแล้วเราก็จะมี garlic powder นะครับนัวมากครับทำจากกระเทียมคุณภาพของ McCormick นะครับเราใช้ประมาณสักหนึ่งช้อนชานะครับ smoked paprika นะครับก็จะมีความหอมกลิ่นของลมควันด้วยนะครับก็ถ้าเกิดเราชอบสีจัดๆก็สักสองช้อนชานะครับบาร์บีคิวซอสเป็นส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้ในวันนี้บาร์บีคิวซอสของ McCormick เนี่ยครับใครชอบหวานนะครับก็ brown sugar อันนี้ chili pepper นะครับก็จะเผ็ดขึ้นมานิดนึงและอันนี้ก็จะเป็นตัว Vintage Smokehouse นะครับก็เน้นกลิ่นลมควันเอาจริงๆสำหรับพลนะพลชอบทุกตัวเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะใช้ตัวไหนก็ได้วันนี้พลเน้นไปทางหวานและกันขอเลือกเป็นตัว brown sugar นะครับเราจะใส่ไปสองจังหวะนะครับจังหวะนี้จะอยู่กับเครื่องหมักไก่เราก็ใส่ลงไปก่อนประมาณสักสามช้อนโต๊ะนะครับวันนี้เราจะหมักไก่กันแบบรวดเร็วรวดเร็วแล้วก็ไปทำให้สุกอย่างง่ายๆในเตา deep fryer นะครับก็คือเหมือนหม้อทอดลมร้อนอ่ะอันนี้ผสมกันไก่อบภูเขาไฟที่พลเคยทานตอนเด็กๆนะครับเขาจะใช้ไก่ตัวเล็กทั้งตัววันนี้พลใช้เป็นน่องอย่างเดียวรวมๆน้ำหนักนะครับก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกรัมเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมประมาณนี้นะครับเพราะเราใช้น่องใหญ่นิดนึงถ้าเกิดใครใช้น่องเล็กก็สักห้าน่องวันนี้น่องของพลใหญ่ใช้สี่น่องนะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับเราจะลูดหนังเขาลงมาส่วนที่ติดๆนะครับเราก็ช่วยนิดนึงมีดนะครับสไลด์สไลด์ลงมาแล้วก็ลอกเลื่อนหนังลงมานะครับแบบนี้ไม่ให้หนังขาดนะครับเสร็จแล้วนะครับเราบ้างเนื้อไปเลยครับ ถาดอบที่เราวางชิ้นไก่ได้สบายๆสี่ชิ้นนะครับทาซอสเข้าไปครับเนี่ยครับสาเหตุที่เราบั้งเนื้อเขาเพราะว่าเราจะให้ซอสเนี่ยซึมเข้าไปได้แบบเยอะๆถึงข้างในนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยลูดหนังนะครับลูดกลับลงมาแทนที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ไม่ลูดหนังเขาลงใช่ไหมครับรสชาติมันก็จะอยู่แต่เพียงแต่ด้านนอกอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็จะทำให้เอ่อเคลือบไปทั่วๆชิ้นนะครับ จุดประสงค์ของเรานะครับเราต้องการทำให้เขาสุกอย่างรวดเร็วนะครับใครมีหม้อทอดลมร้อนใช้ได้ครับซึ่งวันนี้พลจะใช้เป็นเตาอบโปรแกรม Air Fryer นะครับเวลาในการอบขึ้นอยู่กับขนาดชิ้นไก่นะครับเราจะคุมหน้าไว้ก่อนครับเราจะใช้เวลาทั้งหมดสามสิบนาทีนะครับสิบห้านาทีแรกเราจะปิดหน้าเขาแบบนี้ครับพอครบปุ๊บแกะฟอยล์ออกทุกห้านาทีนะครับเราค่อยๆพลิกด้านไปเรื่อยๆให้สีเขาเสมอเท่ากันดีแล้วก็เช็คนะครับถ้าสุกแล้วก็เป็นอันใช้ได้ครับ ไก่ของเราสุกดีแล้วครับผมนี่นะฮะเราจะนำออกมาพักนะครับแล้วเขาก็จะมีไขมงไขมันออกมาตรงเนี้ยมันจะมี flavor มันจะมีรสชาติอยู่นะครับเทลงไปในกระทะเลยครับแบบนี้ตรงที่มันเกรียมๆไม่ไหม้ติดถาดเราไม่ต้องไปเขี่ยมันลงไปนะครับตั้งไฟให้ร้อนนะครับน้ำซอสตรงนี้นะครับที่ไหลออกมาจากไก่เนี่ยเขาก็จะมีรสชาติของผงกระเทียมปาปริก้ารวมถึงบาร์บีคิวซอส brown sugar ที่เราใช้ในวันนี้นะฮะไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วนะครับผมเอาละครับใช้ได้แล้วครับผักอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบทานเคียงกันนะครับใส่ลงในกระทะร้อนนะครับวันนี้พลใช้เป็นกลมๆใครไม่มีเนี่ยใช้เป็นเหมือนกระทะ cast iron นะครับกระทะเหล็กหล่อได้หมดเลยนะครับไก่ของเราเนี่ยนะครับแต่ละชิ้นซอสลงไปเพิ่มครับ เพื่อรักษาความร้อนนะครับก่อนที่เราจะเสิร์ฟเนี่ยเราเผากระทะอีกรอบหนึ่งครับเอาละครับจานของเราระวังนะครับต้องใช้ถุงมือนะครับจริงๆแล้วเราอยากเสิร์ฟอย่างนี้ก็ได้นะครับก็จบเลยแต่ถ้าเกิดใครต้องการความสนุกนะครับเพื่อนๆลองใช้เหล้านะครับจะเป็นบารันดีก็ได้นะครับหรือเหล้าอะไรก็ได้ที่ดีกรีเนี่ยค่อนข้างสูงนิดนึงเด็กๆทานได้นะครับเพราะการที่เรา burn เนี่ยก็ตัวแอลกอฮอล์เนี่ยเขาก็จะหายไปหมดแล้วครับสำหรับบางคนนะครับที่ที่บ้านไม่มีเหล้าไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อนะครับเพราะว่าต่อให้เราไม่จุดก็อร่อยอยู่ดีครับและนี่ก็คือเมนูที่พล adapt จากความทรงจำในวัยเด็กนะครับน่องไก่ภูเขาไฟครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ